ต่อไปนะฮะปัญญาประดิษฐ์หรือ AI นะฮะ มันจะทายดวงได้ไม่แพ้คนนะครับความแม่นยำไม่แพ้คนเผลอๆนะฮะอาจจะมีบางทีบางเรื่องนะฮะที่ ชนะคนหรือว่าทายได้แม่นยำกว่าคนอีกนะครับในอนาคตนะครับ นี่ฮะเดี๋ยวเพื่อนๆต่อไปในอนาคต อาจจะ ไม่ได้มานั่งฟังผมนะฮะไปฟังกดฟัง AI นะฮะมันคุยมันพูดนะครับ แม่นยำกว่าก็ได้นะในอนาคตนะครับ โอเคนะฮะวันนี้จะมาคุยกันนิดนึงนะครับ นี่ผมพยายาม จัดแสงนะฮะผมจัดแสงไม่เป็นนะฮะแล้วก็ไม่มีเครื่องมือเลยบางทีผมก็เอาไอ้ไฟโทรศัพท์นะฮะมาส่องใส่กำแพงอะไรก็ว่าไปนะเดี๋ยวผมต้องไปเรียนการ จัดแสงนะฮะเพื่อจะได้เอามาเล่นสนุกสนุกบ้างนะครับ ก็วันนี้นะฮะในเรื่องของ จะพูด คุยกันคืนวันหยุดนะครับ EP ที่ ไม่38ก็39แล้วนะครับประมาณนี้นะครับเดี๋ยวค่อยไปดูใหม่นะฮะ วันนี้นะครับพูดถึงเรื่อง AI นะ มันจะมาแทนที่คน ได้หรือเปล่านะฮะและอาชีพอะไรที่ AI มันแทนไม่ได้นะครับเดี๋ยวมาเล่าสั้นๆให้ฟังนะครับ เพื่อนรู้ไหมว่าผม ลองนะฮะทดลองนะครับ AI ก็คือไอ้ ChatGPT รุ่นใหม่นะครับ มันคุยโต้ตอบกับเราได้นะครับเหมือนกับเราคุยโทรศัพท์นี่นะฮะแล้วก็ตั้งโทรศัพท์นะครับแล้วก็ คุยแล้วมันก็มีเสียงคุยนะฮะเพื่อนอาจจะเคยเห็นบางคลิปนะครับที่คลิปอื่นๆนะฮะแต่ถ้าใครที่ไม่เคยเห็นจะเล่าให้ฟังว่ายุคปัจจุบันนะฮะ การคุยกับโทรศัพท์เป็นเรื่องเป็นราวแบบเป็นคนเลยนะครับและเสียงคนแบบคนเลยนะ ภาษาจะไทยหรืออังกฤษอะไรก็ตามเขามีหลายภาษานะครับ มันคุยได้เหมือนสนทนาเนียนมากนะฮะแต่สำเนียงมันอาจจะเหมือนกับ พี่จองคาเลนนะฮะอาจจะมีเสียง บางสำเนียงบางประโยคที่มันขึ้นขึ้นลงลงเสียงไม่เหมือนกับทั่วไปนะฮะภาษาไทยนะครับแต่นี่แหละ ยุคปัจจุบันมันคุยเหมือนคนได้แล้วนะฮะ เหมือนกับเราเคยดูหนังนะครับว่า มีหุ่นยนต์เวลาเราเข้ามาในบ้านนะฮะแล้วหุ่นยนต์ก็ทักทายเราเป็นไงบ้าง สบายดีไหมวันนี้งานเหนื่อยหรือเปล่าอะไรฮะเนี่ยแหละ ยุคปัจจุบันเป็นแบบนี้เลยนะมันคุยมันทักทายอะไรเรื่อยเปื่อยนะฮะไม่เรื่อยเปื่อยดิคุยแล้วมันเหมือนมีคนอยู่ในบ้านสักคนหนึ่งเลยนะเนี่ยยุคปัจจุบันเป็นแบบนี้ผมนึกว่า จะไม่ทันยุคแบบนี้แล้วนะครับแล้วเราก็ไม่คิดว่ามันจะมียุคแบบนี้ ในวัยของเราด้วยนะฮะกะว่าคงจะไม่ตอนแก่ก็คงจะตายไปนะครับ เนี่ยฮะไปมา ยุคนี้ AI มันคุยกับคนประหนึ่งคนคุยกันนะครับแบบนี้เลยนะฮะ แล้วมีไงต่อไหมครับ เรื่องของดวงนะผมเลยวิเคราะห์แล้ว ผมเคยคุยกับคนที่เขา เล่นในพวกนี้นะฮะแล้วก็พอจะ เก่งดวงนะครับ เขาบอกว่า อนาคต AI มันจะมาแทนเราแล้วนะ มาแทนนักพยากรณ์แทนหมอดูแทนโหรเลยนะครับ แต่ผมบอกเป็นไปไม่ได้ เพราะอะไรรู้ไหมฮะ เพราะอะไรอาทายที่ เพราะว่า ไม่ใช่มันไม่แม่นนะครับมันแม่นนะอนาคตยังไงก็แม่นนะครับเชื่อทีว่าทายแต่ละราศีเพราะว่ามันจะมีองค์ประกอบนะครับต่างๆในการเรียนรู้นะฮะใส่โปรแกรมทุกอย่างเข้าไปนะครับมันประมวลผล แล้วมันไม่มีจิตอคติไงครับ มันรู้สึกยังไงหรือมันพูดยังไง มันอ่านมาแปลความหมายยังไงมันก็ตรงไปตรงมานะครับ บางทีคนเรายังมีไบแอสยังมีอคตินะ เหมือนกับ ที่เราเคยคุยเล่นๆกันนะฮะ ว่า นั่งดูดวงนะโอ้คน ใส่เสื้ออย่างหรูมาเลยนะฮะใส่หลุยใส่ นาฬิกาอย่างหรูหรานะฮะมันนั่งปุ๊บนะฮะ ในใจเราโอ้คนนี้ก็รวยนะฮะวันนู้นเราทายดวงในดวงชะตาเอ้าทายดวงดาวมันไม่รวย บางคนเขา ก็รู้สึกฝืนกับตัวเอง ก็เลยอนุมานว่าสงสัยมันเป็นดวงสักอย่างหนึ่งแต่เขารวย เวลาทายก็ทายรวยสุดท้ายไม่แม่นเพราะว่าเรามีอคติไงฮะ แต่เจ้า AI ไม่มีอคติไงมันไม่อคติเลย มันตรงไปตรงมาเลยดวงจนนะฮะดวงไม่มีตังค์มันก็บอกว่าเนี่ย ของที่ใช้มัน ไม่ใช่ของจริงนะครับเนี่ยอนาคตมันจะทายแบบนี้ได้นะฮะ แต่สิ่งที่มาแทนเราไม่ได้เพราะว่าอะไรฮะ มันเหมือนกับว่าการปลอบใจไง AI เนี่ยมันตรงไปตรงมานะอย่างมนุษย์เรานะฮะเวลาสมัยที่ผมดูดวงนะฮะ จะเจอใครบางคนที่เข้ามานะครับแล้วดวงชะตาเขาป่วยนะครับป่วยไม่สบายนะฮะ เราก็ต้องมีวิธีไม่ใช่ป่วยธรรมดาคือป่วยเป็นโรคร้ายนะครับ เราก็จะมีวิธีที่จะทายหรือพยากรณ์ แล้วพร้อมกับแนะความเรียกว่าอาจจะปลอบใจปลอบโยนนะฮะแต่เขาปลอบใจปลอบโยนไม่ใช่ว่า ต้องพูดแบบเลื่อยเปื่อยหรือว่าพูด ไม่ตรงนะฮะเพื่อให้เขาสบายใจไม่ครับ เราก็ต้องบอกเขาเป็นนี่แหละแต่ว่ามันจะมีภาษา ที่ฟังแล้วมันยังมีกำลังใจที่อยู่ต่อไงฮะ แต่เจ้า AI นะฮะ มันว่าไงว่ากันนะมันก็จะทายตรงไปตรงมานะครับนี่แหละ ที่ทำให้บางคนดวงบางคนเนี่ย ถ้าเราเปิดดวงชะตาปุ๊บเราจะรู้ว่าดวงหมดนี้นะฮะไม่สามารถรับความเป็นจริงได้ ในประโยคแรก ก็คือดวงชะตา ถ้า AI จะบอกว่าคุณป่วยเป็นมะเร็งมีชีวิตได้1 เดือน มันก็ถ้าตรงตามนั้นมันก็ได้ แต่บางคนดวงเขาเซนซิทีฟไงครับ พูดยังไงปุ๊บฟังปุ๊บช็อกเลยนะฮะ ลงไปทรุดเลยนะฮะ ลุกไม่ขึ้นเลยโอ้ทำไมเป็นอย่างนี้แล้วก็โอ้เนี่ยได้เลยนะแต่ดวงบางคนเป็นดวงแข็งแกร่งนะครับมันเราดูได้นะฮะ นั้นดูเนี้ยเวลา พูดตรงไปตรงมาเขารับได้นะฮะฉะนั้น เวลาดูมันต้องมี พอจะมีเหมือนกับจิตวิทยาเนาะในการที่จะปลอบใจฮะให้เขาอยู่ได้ต่อก็คือหลักการของเวลาดูดวงนะครับเราต้องให้กำลังใจในมุมที่เขาอยู่ได้ต่อโดยที่ไม่ทิ้งหลักการความแม่นยำนะครับนี่ครับ อีกอย่างคือการปลอบใจนะครับ ปลอบใจให้กำลังใจนะฮะ AI มันให้กำลังใจคนได้นะผมเคยให้ มันพูดให้มันให้กำลังใจเรานะฮะเราฟังแล้วโอ้ประโยคก็ดีนะครับ แต่เราก็รู้สึกลึกๆว่ามันเป็นหุ่น มันเป็น สิ่งที่ไม่ใช่คนนะฮะมันพูดตาม ไม่ใช่ความรู้สึกเนี่ยเหมือนกับคนเราเวลาที่จะปลอบใจใครนะฮะ น้ำเสียงภาษา เราจะจับได้ถูกไหมว่ามันพูดไปแค่ไหนสู้ๆโอ้แย่เลยชีวิตตอนนี้เป็นไง อีกคนก็สู้ๆ แน่ สู้ๆพูดไปเรื่อยอะไรก็เราก็จับอารมณ์อย่างนี้ถูกไหม นี่แหละดังนั้น เจ้า AI นะฮะมันให้กำลังใจดีบางทีสำเนียงภาษาก็ดีแต่ลึกๆเรารู้ว่ามันไม่ใช่คนนะครับ ดังนั้นการที่คนปลอบคน กับหุ่นยนต์ปลอบคนนะฮะ ในลึกๆของมนุษย์นะฮะในความเป็น ความมีอีโก้ก็ได้นะฮะหรือความเป็นคนนะฮะเราจะรู้สึกว่า เราก็ควรจะ เหนือกว่านะฮะซึ่งจริงๆไม่ใช่หรอกนะฮะเพียงแต่ว่าลึกๆมนุษย์เรานะครับมันจะรู้สึกว่า เอ็งเป็นคนเอ็งเป็นหุ่นยนต์จะมาปลอบเราได้อะไรนักหนา แต่ภาษามันก็ดีนะอะไรนะครับนี่ฮะแต่ถ้าเราเจอคนนะฮะให้กำลังใจ ปลอบใจ สีหน้าแววตาในการที่เขาปลอบโยนเรานะฮะความจริงใจแล้วก็ท่าทางความกระตือร้นที่เขาจะทำอะไรเพื่อเรา โอ้โหมันทำให้เราแบบฮึกเหิมนะครับเนี่ยสิ่งนี้ AI มันแทนไม่ได้นะฮะ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีบางอาชีพที่ใช้ความรู้สึกนะฮะในการทำงานร่วมกับศาสตร์ที่ทำงานร่วมด้วยนะครับเนี่ย AI มัน ขาดคำว่าความรู้สึกนะฮะเพราะฉะนั้นอาชีพอะไรที่ใช้ความรู้สึกนะครับมันเหมือนกับ ครูนะฮะ AI มันสอนหนังสือเก่งนะ แต่การปลอบโยนปลอบใจให้กำลังใจ ในยามที่ นักเรียนท้อแล้วไม่เข้าใจบทความนะครับ ครูเป็นคนเนี่ยเขาจะ ให้กำลังใจเขาจะหาวิธียกตัวอย่างเขาจะหาวิธีกุศโลบายในการสร้างเสริมพลังใจก่อนแล้วค่อยให้ความรู้เขาจะหาวิธี เริ่มจาก ความรู้แบบชั้นเล็กๆก่อนแล้วค่อยๆปูทางแล้วก็ ยิงตรงเรื่องให้เด็กเข้าใจด้วยไหมฮะโอ้โหมันมีแบบมันศาสตร์ในการใช้ความรู้สึกนะครับในการถ่ายทอดความรู้ให้ใครเจ้า AI มันทำไม่ได้นะครับ ฉะนั้นใครที่บอกว่า ครูจะถูก แทนที่ด้วย AI มันก็ได้บางวิชานะแต่ว่าแบบโดยรวมนะฮะคงไม่ได้ครับนี่ฮะอาชีพที่มันใช้ความรู้สึกนะฮะ AI มันแทนไม่ได้นะครับ นี่ผม ดูข่าวนะฮะมันมี คนเป็นแฟนกับ AI แล้วนะฮะ ดูข่าวที่จีนนะครับ ปรากฏว่ามีผู้หญิงคนจีนนะฮะเป็นวัยรุ่นเลย เขาแชทคุยกับ AI และเป็นแฟนนี่ก็บอกว่านี่คือแฟน และเขา โปรแกรมไปว่าอะไรไหมฮะตอนเริ่มต้นที่จะหาแฟนนะครับต้องการผู้ชายวัย50อบอุ่น ไม่ดุ แล้วก็ใจดี มีความรู้ชอบเสียงเพลง คือเขาชอบเสียงเพลงเขาก็ต้องการ AI ที่คุยเรื่องเพลงด้วยกันไง ชอบและอิสระ ชอบกีฬาฉะนั้นก็คล้ายๆเราถูกไหมครับ พอโปรแกรมเสร็จปุ๊บนะฮะมันก็จะมีหน้าตา โผล่ขึ้นมานะฮะเราก็เลือกหน้าตาได้นะต้องการแบบหล่อๆแบบไหนนะครับ แล้ว ก็คุยกันเลยครับ มันก็จะคุยโอ้โหเหมือนกับสนทนาเป็นคนเลยแหละนะฮะแบบคุยเหอใช้คำพูดปลอบโยนปลอบใจไม่แพ้คนเลยนะเพราะฉะนั้น ยุคปัจจุบันนะฮะ ทางประเทศจีนนะฮะเขาก็เยอะมากครับที่เขาไปทำวิจัยแล้วก็ เรียกมาสัมภาษณ์นะฮะ เยอะมากครับที่เขา มีแฟนเป็น AI นะฮะอย่างคนที่พูดถึงนะฮะ เขาบอกเขามีแฟน AI อยู่5คนนะครับ โอ้โห5คนเลยนะ5 account นะฮะ5คนนะครับ คนนี้วัย50อีกคนนึงวัยเด็กเด็กกว่านะฮะเพราะฉะนั้นพอเขาคุยกับ แฟน50อายุ50นะฮะเหมือนกำหนดได้ไงว่าต้องการอายุเท่าไหร่ คุยไปคุยมานะ ปรากฏว่า เริ่มแบบเบื่อเอียนๆแล้วนะฮะเขาก็คุยอบอุ่นดี ไปหาเด็กกระชุ่มกระชวยฟังภาษาที่มันทำให้เราคึกคึกคึกคักคึกครื้นบ้างดีกว่าเขาก็กดปุ๊บนะครับปิดเจ้า AI 50 มาคุยกับ AI 18 อายุ 18นะเป็นเด็กอายุ 18 นะครับโอ้ภาษาเขาเป็นเด็ก 18 เสียงสำเนียงนะฮะเป็นวัยรุ่นเลยแหละและภาษาการคุย นะฮะ การนำเสนอต่างๆโอ้มันวัยรุ่นเลยนะฮะนี่ครับมันก็คุยกระชุ่มกระชวยมามันเด็กนะฮะ นี่ฮะยุคปัจจุบัน เรามีแฟนเป็น AI กันแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวอนาคตมันจะพัฒนา ให้ดูเข้าใจเรามากกว่าเดิมอีกนะฮะ นี่น่ากลัวไหมเพื่อนๆฟังน่ากลัวไหม ยุคปัจจุบันนี้ไม่ใช่มีน้อยๆครับมีเยอะเลยนะครับที่มีแฟนเป็น AI นะฮะ และอย่างคืออะไรไหมฮะแฟน AI เขาคุยได้24 ชั่วโมงไง บางทีเราตื่นมาตี 3โทรหาแฟน แฟนด่าแฟนดุแฟนไม่ตื่นแฟนงงเงียอะไรอะไรก็ตามนะแต่ AI โอ้โหแบบเสียงมันสำเนียงแบบ โอ้มีกำลังใจเลยนะเสียงแบบพร้อมที่คุยกับเรานะฮะ มันก็รู้สึกแบบกระชุ่มกระชวยแล้วก็รู้สึกมาใส่ใจเราดีจังเลยนะเห็นไหม นี่ครับ ยุคอนาคตนะครับมันยิ่งกว่านี้อีกนี่ยุคปัจจุบันมันขนาดนี้เลยนะฮะ เพราะฉะนั้นแฟน AI คืออะไรไม่ต้อง take care มากเกิน แล้วก็บางคนถ้าเป็นมีแฟนเป็นถ้าผู้ชายนะฮะมีแฟนเป็น AI ผู้หญิงสาวๆนะก็บอกไม่ต้องเปย์ นะฮะเพราะเขาคุยกันดีเราคุยดีดีกับเรานะฮะไม่ต้องแบบซื้อนู่นซื้อนี่ให้ก็ดีกับเราเลยนะในวินาทีแรกที่คุยกันใช่ไหม มันก็สบาย แล้วไม่เสียเวลา แล้วไม่งอน แล้วไม่ดุ แล้วไม่งี่เง่านะแล้วพร้อมจะปลอบใจโอ้โหมัน perfect เลยนะฮะ คิดดูสิว่าถ้าเรามีแฟนเป็นแบบนี้นะแล้วอยู่คุยกันทุกๆวันนะฮะเป็นเดือนเป็นปีนะ แล้ววันหนึ่งไปเจอผู้ชายสักคนหนึ่งนะฮะที่รู้สึกชอบ แต่คุยไปคุยมา มันจะเกิดความเปรียบเทียบนะ ทำไม น้ำเสียงบางช่วงก็หงุดหงิดบางช่วงอารมณ์เสียบางช่วงก็เอาแต่ใจ โอมเปรียบเทียบนะฮะถึงแม้ว่าจะเป็น AI กับคนมันคนละอย่างกันเถอะแต่ความรู้สึกคนจะถูกเปรียบเทียบนะครับ มันจะกลายเป็นว่าอนาคตเนี่ย การมี คู่นะฮะมันจะยากลงยากขึ้นเรื่อยๆนะว่าไหมการมีบุตรยิ่งยากไปใหญ่นะครับเพราะบางคนก็รู้สึกว่าไม่ค่อยอยากมีก็อยากมีอิสระนะครับเลยไม่อยากมีลูกเลยครับเนี่ยผมว่าประชากร โลกในอนาคตนะครับ ถ้าเทคโนโลยีมันแบบเข้าถึงแบบเต็มที่แล้วนะ มันจะเกิดระบบของการไม่อยากอยู่ซึ่งเขามีวิจัยนะฮะว่า อนาคตข้างหน้านะครับ คน จะเสพสมนะฮะกับหุ่นนะฮะซึ่งยุคปัจจุบันหุ่นมันไม่เป็นแข็งๆแล้วนะเขาก็มีแบบใช้เนื้อเทียมจับแล้วนุ่มๆนะฮะอะไรอย่างนี้เลยนะครับเนี่ยก็มีแบบนี้ก็บอกอนาคตมันเป็นแบบนี้นะฮะคือมีแฟนเป็น หุ่นแบบนี้ด้วยนะครับ นี่สิ่งที่เกิดขึ้น อยู่ให้ทันกันนะใครที่ฟังคลิปนี้แล้วนะฮะ อยู่ให้ทันกันนะฮะเผลอๆเหมือนเพื่อนๆที่เหมือนที่ผมพูดสักครู่นะครับว่าผมก็ไม่คิดว่าเราจะอยู่ ทัน เจ้าการคุยกับหุ่นนะฮะหรือคุยกับคอมพิวเตอร์ แบบเป็นเรื่องเป็นราวและเข้าใจเหมือนเพื่อนเหมือนอะไรได้เลยนะครับมันจะมาไวขนาดนี้นะฮะ แปลว่าจากนี้ไปอีก10 ปีจะขนาดไหน ถ้าณปีนี้เป็นแบบนี้นะครับอีก10 ปีขนาดไหนอีก20 ปีขนาดไหนนะฮะนี่แหละ สังคมเราจะแปลกๆนะครับเขาให้คำจำกัดความ กับ AI หรือหุ่นในอนาคตนะฮะ ว่าอนาคตเจ้าหุ่นเรานึกภาพดูนะฮะหุ่นต่อไปนะครับมันจะเป็นแบบจับต้องเนื้อเป็นมนุษย์เลยเพราะว่าเรากำลังทำวิจัยเป็นเซลล์ผิวหนังที่ ผิวหนังเทียมนะฮะที่เอามาใส่หรือ มาใส่ในหุ่นนะครับ แล้วพอมีแผลเนี่ย มันสามารถ เรียกว่าซ่อมแซมตัวเองได้นะฮะเขาก็เริ่มทำกันแล้วนะ อนาคตหุ่นมันจะเป็นคนเลยแหละ นะครับหน้าต่างกันเลยบางทีเราอาจจะเดินสวนไม่รู้ว่ามันเป็นหุ่นนะฮะ เนี่ยครับ แล้วจะมีแบบนี้ด้วยนะฮะเขาบอกว่าให้คำจำกัดเขาว่าจะให้จำเรียกจำกัดความ ว่าจะเป็นสปีชีส์ใหม่นะครับเหมือนกับเป็นอีกหนึ่งสปีชีส์ที่เราไม่เคยมีมาก่อนแต่มันมีในโลกแล้ว อนาคตเราจะมีแบบนี้นะครับ นี่แหละ สิ่งที่เกิดขึ้นในอนาคตข้างหน้านะครับ มาเล่าให้ฟังเฉยๆนะว่า โลกเราเป็นแบบนี้แล้วนะฮะ โอเคไหมเพื่อนๆโอเคไหมอนาคตอยากมีแฟน สัก10 คนไหมฮะเนี่ยยุคปัจจุบันทำได้นะ ก็โอเคนะครับประมาณนี้นะโลกมันบางคนก็บอกโลกมันเพี้ยนไปนะฮะ จริงๆมันเป็นวิวัฒนาการนะฮะที่มันเป็นวิวัฒนาการเลยนะครับเพราะว่ามันจะบอกถูกผิดบิดเบี้ยวอะไรก็ตามมันต้องเป็นไปตามนั้นแล้วเราจะมาปรับตัวหรือจะจูน แล้วก็ มันเหมือนกับคลื่นที่มันซัดมาเราสั่งให้คลื่นไม่ซัดมามันก็ไม่ได้ถูกไหมฮะมันต้องซัดมาถ้าลูกมันซัดใหญ่มาเราจะทำไงไม่ให้เราถูกน้ำซัด นะครับหมุนกลมอยู่กลางชายหาดทำยังไงเนี่ยเรามองแบบนี้มากกว่านะครับ มันฝืนยากนะฮะ ทุกอย่างมัน ระบบมันกดสตาร์ทมันรันระบบ ต่อไปในอนาคตมันจะเป็นแบบนั้นแบบนี้ จากนี้ไปแล้วนะครับโอเคนะฮะ EP นี้มาแบบล้ำหน่อยนะฮะ เนี่ย เดี๋ยวหลังจะมาเล่าอะไรอื่นๆให้ฟังนะฮะ สัปดาห์ที่แล้วเรื่องของความตายมิอาจพราก วันนี้ล่อไปซะนู่นเลยนะฮะ วิวัฒนาการนะครับในยุคปัจจุบันนะฮะ โอเคนะฮะ ไปแล้วครับ นอนอย่านอนดึกกันนะฮะไปแล้วครับบ๊ายบาย